เอาวันนี้วันหวยออกนะครับ สิบหก ตุลาหุ้นล่ะ <chuckles>
<laughs> หวยออกเหมือนกันที่อาการคล้ายๆกับคนเล่นหวยเป็นส่วนใหญ่กับวันนี้
<laughs> โดนกันทั่วหน้าครับ
เออนะครับก็ลงไปลึกหนักลึกสุดใจ แล้วมาดูกันว่าเซ็ตลงไปขนาดนี้แล้วจะนำไปสู่อะไร แนวโน้มจะไปทางไหนนะครับ
ครับ
ประเด็นก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ
ทรงของเซ็ตในวันนี้นะครับก็แย่ลงไปหลุด low เดิมนะครับแล้วก็ดึงกลับมาไว้ไม่ยอมให้หลุด low ในตอนจบได้นะครับท่ามกลางกลางวันนี่ลงไปลึกลึกแบบน่ากลัวนะ สามสิบสี่จุดห้าสี่ จุดเลยนะลบไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก จุดต่ำสุดจุดต่ำสุดวันนี้ซึ่งต่ำสุดวันนี้นี่เป็นการทำ new low แล้วนะอีกรอบนึงแล้วนะถ้าปิดอยู่ตรงนั้นจริงๆก็ <laughs> หวั่นเสียวเลยแหละครับแต่การดึงกลับอยู่ที่แนวรับสุดท้ายได้ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยมากมายเพราะ volume เทขายก็ยังคงแรงนะชุดนี้นั้นเอสเนี่ยเป็นการเด้งกลับมาจากเขตของ oversold แล้วสัญญาณ divergence ยังแค่อ่อนๆนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาชนแนวต้านแถวแถว อี เอ็ม เอ สิบเนี่ยเห็นไหมโอ้ อี เอ็ม เอ สิบลงมานานทีเดียวนะครับงั้นเวลาหุ้นเป็นขาลงแบบนี้นะครับถ้าเรารับในตอนที่มันย่อลงมาลึกอ่ะถ้ามันเด้งกลับไปชนตรง อี เอ็ม เอ แรกก่อนมักจะเป็นแนวต้านก่อนถ้าอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ แบบนี้มันจะเป็นแนวต้านแล้วแถวโซนนั้นนะครับคือโซนที่ต้องปล่อยของก่อนหุ้นที่เป็นขาลงเล่นได้แต่ต้องเล่นแบบนี้ครับก็คือจังหวะที่ขึ้นไปชนแนวต้านจากนั้นปล่อยก่อนพอปล่อยเสร็จลงมารับใหม่แล้วรับแบบนี้ถ้ามันเด้งกลับขึ้นไปหาแนวต้านใกล้แนวต้านก็ยังคงต้องปล่อยก่อนครับจนกว่าเขาจะยืนเหนือเส้นแนวต้านสำคัญได้การยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะสังเกตไหมครับ
ครับ
ต้องไปยืนแบบถ้าอุ่นใจถ้าเล่นได้คือมีการกลับตัวแล้วก็เป็นเทรนเป็นเทรนแปลว่าอย่างนี้นะครับคือยก high ขึ้นมาได้แล้วก็ทำ high low ทำให้ high ครั้งแล้วก็ high low แล้ว high ครั้งแบบนี้เป็นเทรนละชุดนี้เป็นเทรนนะครับเขาควรจะไปแต่ก็ไปได้ไม่ไกลนะผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยนิดเดียวเซตแล้วก็จากนั้นเป็นต้นมาก็เข้าสู่นะครับโซนขาลงหลุด อี เอ็ม เอ ทุกเส้นลงอ่ะงั้นแบบนี้เนี่ยแนวต้านของเซตก็จะอยู่ตรงเนี้ยโซนประมาณแต่แถวนี้รู้ว่า high ในอดีตประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก จุดก่อนตัดแนวต้านนะครับต้านแถวๆนี้ก่อนซึ่งก็อาจจะไปไม่ถึงในวันเดียวนะต้านตรงนี้ครับอาจจะติดประมาณแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นแนวต้านของเส้น อี เอ็ม เอ สิบ ที่ต้องไปเจอก่อนด่านแรกส่วนแนวรับก็คือ low ของวันนี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก จุดของวันนี้คือแนวรับครับถ้าลงมาถึงตรงนี้มีไส้มีแรงซื้อกลับอยู่ก็มีโอกาสจะเด้งจากตรงนี้ได้อีกสักรอบแต่โอกาสจะหลุดเลยก็ยังมีสูงสำหรับเซ็ตครับแต่เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับอย่างทรงล่าสุดตรงนี้นะครับใครที่เคยเรียนคอร์สหุ้นกับพวกเราปีนี้ก็จะเห็นตรงนี้ตรงล่าสุดตรงนี้คือทรงของ Three Inside Down หุ้นที่เป็นขาลงและมีสัญญาณ Pattern Three Inside Down คือ Pattern ที่บอกให้รู้ว่าเตรียมจะลงต่อนะ pattern แบบนี้นะครับแม้ว่าจะเริ่มมี divergence จนกว่าจะมีทิศทางกลับตัวคือ break high ได้ถึงจะเปลี่ยนทรงกันได้ทีงั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าแล้วไอ้แท่งเทียนพวกนี้บอกอะไรที่บอกว่าเส้น อี เอ็ม เอ แนวรับแนวต้านหากันยังไงนะครับทำยังไงถึงจะรู้ครับพี่นิก
ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะแล้วกันนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ
ครับ
ก็ แอด Satang Plan ครับ
อ่านะครับราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้นะครับต่อโปรให้ครับ มีคนขอมาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ลดจาก สองหมื่นสี่พัน เหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับ
นะครับได้อีกเต็มที่ไม่เกินเอ่อนี่เดือนตุลาไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ขยายขยายให้เหมือนกับอิสราเอลขายขยายให้ในฉนวนกาซาครับตอนนี้
<chuckles> นะครับ ก็เป็นคอร์สออนไลน์เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เข้ามาทบทวนได้ตลอด ดูได้ตลอด หรือถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้ตลอดเหมือนกัน ไม่มีหมดอายุด้วย
อืมครับเราก็จะเรียนว่าแท่งเทียนแต่แท่งแดงเต็มแท่งไส้บน hammer แบบนี้บอกอะไรนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งหลายมันบอกอะไร Dow Theory คืออะไร Doji ในแท่งเทียนเป็นยังไง pattern ที่ว่า Three Inside Down เอ่ย Morning Star Evening Star เป็นยังไง ก็จะอยู่ในคอร์สนี้รวมทั้งเวิร์กช็อปให้ฝึกกัน เป็นการบันทึกการสอนสดเต็มวันที่เคยสอนกันเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากเพิ่มเติมทักษะความรู้ในการที่จะเทรดแบบไม่เสี่ยงดวงเพียงอย่างเดียวก็แนะนำเข้ามาเรียนได้เลยครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้ตลาดเล่นยากนิดหนึ่ง ไม่มีความรู้นี่เสร็จอย่างเดียว
อ่าใช่นะครับ จังหวะไหนควร stop จังหวะไหนควรจะถือต่ออยู่ในคอร์สแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเรามาดูหุ้นแต่ละตัวเลยครับวันนี้ที่เพื่อนๆสงสัยถามเข้ามามีตัวไหนบ้างครับ
มาครับ เอานี่ก่อนเลย ทองกำลังพุ่ง ตอนนี้ต้องไปดู AURA ก่อนเลยครับ
ออร่าดูสิออร่าจะมีออร่าออกมาไหมนะครับออร่านะครับนะครับออร่าดีไซน์นะครับก็จริงๆทรงกราฟชุดนี้เขาเนี่ยกราฟเป็นเขาเลยมีการ breakout breakout downtrend line ชุดนี้ได้พอ breakout เสร็จเนี่ยเป็นเทรนไประยะหนึ่งจากนี้ชุดช่วงนี้นะครับคือช่วงที่เขาเริ่มอ่อนกำลังส่งสัญญาณออกมามี divergence เห็นชัดเลยพอหลังจากอ่อนกำลังก็พักตัวลงมาแล้วครับแต่การพักตัวของเขาไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะไม่หลุดนะพักตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วเริ่มเตรียมนะครับเตรียมมีการกลับตัวในคลื่นย่อยย่อยังคงเป็น high low เตรียมจะไปต่อแต่ยังนะครับวันนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ตกใจเทขายกลับลงมาก็ตลาดเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจครับว่าบางคนเล่นแบบนี้ครับ take profit กำไรสามช่องสี่ช่องปล่อยก่อนเลยนะครับงั้นออร่าถ้าแบบนี้ยังไม่ได้ breakout downtrend line ชุดนี้ซะทีเดียว stop loss นะครับถ้าเข้าจังหวะนี้ stop loss ยังคงอยู่ที่โซนนี้เลยครับเนี่ยปลายไส้ตรงนี้ครับทีนี้สิบหกจุดเจ็ด สิบเจ็ด บาทตรงนี้โทษสิบเจ็ด บาทตรงนี้เลยครับหลุด สิบเจ็ด บาท cut เลยครับเพราะว่าเป็นแนวรับที่เคยรับอยู่ถ้ามันไม่อยู่มันจะลงลึกนะครับส่วนแนวต้านครับแนวต้านก็ตรงเนี่ยวันเนี้ยที่ขึ้นไปปะทะไว้ตรงโซนสิบแปด บาทใกล้ๆก่อนยังไปกันไม่ไกลในตอนนี้ครับออร่าครับก็
ครับ
stop loss ก็ไม่ลึกแนวต้านก็ไม่ไกลนะเล่นก็ต้องจังหวะนี้ช่วงนี้เล่นหวังผลสูงไม่ได้ครับตอนนี้ครับ
เออ แต่นี่เขาเก็บของกันอยู่นะอาจารย์ ตัวเนี้ย
อ่าใช่แต่วันนี้เป็นจังหวะแต่ว่าต้องตามนี่ขอดู time frame ชั่วโมงนี้ด้วยว่าส่งสัญญาณใหญ่มีการเก็บของอยู่นะครับน่าใช่เป็นทรงเก็บของแล้วก็พยายามตั้งฐานแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ บาท มีการเริ่มยก low time frame ชั่วโมงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเก็บเข้า watchlist รอได้แล้วก็ไปดู price pattern หน้างานในช่วงเช้าๆของการซื้อขายดู bid ดู offer ประกอบว่าตั้งฐานกันยังไงนะครับซึ่งในคอร์สเรียนใครที่เคยเรียนกลับไปทบทวนได้เลยครับรวมทั้งคลิปเรื่อง bid offer ก็เคยทำเอาไว้นะครับว่าดู bid ดู offer ยังไงหุ้นเตรียมจะวิ่งจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับ
นี่ตอนนั้นทรงนี้เขาเรียกทรงอย่างที่พี่นิกเขาทักเตือนมาถูกต้องเป็นทรงเก็บทรงเก็บของมีตอนนี้นะครับ ตับออร่าครับ
ถ้าเกิดว่าดูไม่เป็นเนี่ย ก็จะไม่รู้ไงครับว่า มีคนเขาแอบเก็บของกันอยู่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันจะฟ้องอยู่ในกราฟนี้เลย
ใช่ครับกราฟจะเป็นบันทึกพฤติกรรมการซื้อขายของนักลงทุนไปอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ต้องหาความรู้ เราก็อ่านกราฟให้แม่น
ครับ
ๆ นะครับ จะได้รอดในตลาดที่เล่นยากขนาดนี้ได้นะครับ
อืมครับ
อะ ไหน ๆ ก็พูดถึงเล่นยากแล้ว วันนี้มาดู EA กันต่อดีกว่าอาจารย์
ครับ อี เอ อี เอ นะ
โดนถล่ม
อี เอ อ่ายังคงลง อี เอ ก็เช่นเดียวกันทรงชัดเจนนะครับ
ครับ
ทรงชัดเจนมากโหน อี เอ็ม เอ สิบ ลงมายาวนานมากไปในการโหน อี เอ็ม เอ สิบ จะได้ volume ที่เวลาเทขายตอนลงเนี่ยจะแรง volume รับซื้อแต่ยังไม่มากนักแต่เริ่มเห็นสัญญาณ divergence บ้างแล้วว่าจะสะเด็ดน้ำเพื่อเตรียมเด้งเนื่องจากมี oversold นะครับเห็น oversold ใน
ครับ
time frame day แล้วนะครับแต่ถ้าเด้งไปต้องบอกว่ายังจะยังไม่ไกลคือการเข้าหุ้นแบบนี้นะครับหุ้นที่ยังเป็นขาลงแบบนี้เข้าได้ไหมเข้าได้บางคนก็เล่นสูตรว่า อาร์ อาร์ คุ้มแบบพี่เพราะว่ามัน stop loss นิดเดียวใช่ไหม stop loss มันเนี่ยตรงนี้โซนราวแต่แถวสี่สิบห้าจุดห้าตรงนี้นะครับของ low วันนี้นะครับแต่เนี่ยสี่สิบห้าจุดสองห้าถ้าหลุดก็
หน่อยเดียว
cut นะครับ
ครับ
ตรงนี้ซึ่งใกล้นิดเดียวนะ เอ็ม สี่ หกบาทเดียวเองนะแต่ถ้ามันเด้งนะครับเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปต้องบอกว่าเวลาเข้าโหน อี เอ็ม เอ ลงมาแบบนี้ อี เอ็ม เอ สิบแบบนี้ถ้าเด้งมันก็จะชน อี เอ็ม เอ นั้นแหละก่อนแล้วเป็นแนวต้านสำคัญเขาอยู่พอชนตรงนั้นมักจะพักก่อน
ใช่
ยกเว้นว่าจะมี story มีกำลังมาส่งให้ยืนเหนือได้
คือ
แต่แบบนี้คือถ้าเล่นแบบนี้ก็พักกันตรงนี้พอถึง อี เอ็ม เอ สี่สิบแปดกว่าๆตรงนี้ปล่อยเลยครับ
ผมอาจจะชอบจินตนาการเล่น ๆ กับเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเวลามันชนอาจารย์
อืมครับ
ชนแล้วมึนร่วงต่อ <chuckles>
<laughs> ใช่ เจอรั้วเจอรั้ว <laughs> รั้วช็อตไฟฟ้ารออยู่ตรงนี้ครับ
เออ <chuckles> ใช่
ร้อน stop loss อยู่ที่สี่สิบห้านะครับหลุดสี่สิบห้าครับครับ
ครับ
แนวต้านนะครับแนวต้านก็อยู่ตรง low high ตรงนี้ก่อนนะครับประมาณโซนแถวสักสี่สิบแปดจุดเจ็ดห้าตรงนี้ครับ
ครับ
ก็แนวต้านหรือสี่สิบเก้าบาทไม่เกินนี้ประมาณนี้ตรงของ อี เอ ตอนนี้ครับเห็นไหมมี divergence บ้างแล้วนะครับขอดูเช็ค time frame ชั่วโมงนิดว่าสัญญาณเป็นไง time frame day เป็น divergence time frame ชั่วโมงเออ time frame ชั่วโมงน่าสนใจนะ
เออ
มีการเก็บของเตรียมดันอยู่นะแล้วก็ดันมาจาก oversold ด้วยมีสิทธิ์เด้งได้ในวันสองวันนี้เลยครับ อี เอ ครับครับ
เด้งแรงแค่ไหนต้องมาดูหน้างานนี้กันอีกทีหนึ่ง
ครับใช่เพราะว่าคือเวลาลงมาลึกขนาดนี้ส่วนใหญ่แท่งแรกจะยังไม่แรงนะงั้นพอแท่งแรกชนแนวต้านก็ take profit ก่อนเลยช่วงนี้เล่นหุ้นที่ลงมาลึกอยู่แนวล่างอย่าเพิ่งหวังสูงตอนนี้หวังไม่ได้กำไรบางทีสามเปอร์เดี๋ยวนี้สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็ปล่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าถือนานตอนนี้
คือผมอะผมก็เอาวันละ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเหมือนกัน ขอแค่เนี้ย
ไม่ไม่กล้าเล่นนานใช่
<chuckles>
ก็เคยหวังสูงมาแล้วครับ
กลายเป็น Margin Jump ไปเลย
ตนไม่ต้องเอา
<chuckles>
เออ ครับ
แหม
ตัวต่อมา
ตัวต่อมา Mint ครับ
มิ้นนะครับมิ้นอ่ามิ้นครับกำลังจะเข้า high season การท่องเที่ยวมิ้นเป็นไงบ้างอ่านะครับ
นะฮะ
มิ้นก็ต้องบอกว่าทรงเนี่ยทรงของเขาเนี่ยพักอยู่ไม่เกิน อี เอ็ม เอ สิบ มายาวนานเช่นเดียวกับ อี เอ นะมีการแตกต่าง
ครับ
อี เอ นิดหน่อยตรงมีการแย่มีแย่แย่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ ขึ้นไปบ้างแล้วจะไปสะดุ้งตรง อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เส้นสีม่วงเห็นไหมใกล้ๆตกใจใกล้ๆตกใจกลับมาตกใจกลับมาหยุดเรื่อย <laughs> แต่ time frame day เช่นเดียวกันเริ่มเห็น divergence บ้างแล้วนะครับแต่ทรงล่าสุดเนี่ยเป็นทรงที่แม้มี divergence เป็น pattern ของ T Doji Evening Star ซึ่งเป็นทรงที่ก็เตรียมลงต่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่า ลักษณะของ Divergence บวกกับมีการทิ้งไส้แบบนี้เนี่ยมีแท่ง hammer สีแดงทิ้งไส้ไว้ข้างล่างแบบนี้เป็นสัญญาณว่าระยะสั้นมีสิทธิ์เตรียมเด้งได้เพราะฉะนั้นถ้าเข้าโซนนี้บางคนเขาชอบหุ้นแบบนี้คือหุ้นที่เป็นเขาเรียกว่า stop loss ไม่ลึกอ่ะเนี่ย ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทจาก ยี่สิบเก้าจุดห้า ตอนนี้ถ้าเข้าก็แค่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ลึกไม่เท่าไหร่นิดเดียวแต่เช่นเดียวกัน stop loss ไม่ลึก target นี่ก็ไม่ได้ว่าหวัง target กันถึง high พวกนี้ได้ในช่วงระยะนี้นะยากที่ยังไปถึงอยู่นะงั้นเข้าตอนนี้หวังตรงไหนได้หวังตรงนี้ครับเนี่ย lower high ตรงนี้ตรง doji ของตรงนี้ครับประมาณแต่แถว สามสิบจุดห้า บาทตรงนี้ก่อนครับไม่ไกลหรือเต็มที่นะเต็มที่นะแถวแถวสัก
ครับ
สามสิบเอ็ด บาท ซึ่งเป็นโซน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าพอไปใกล้ตรงนั้นมีสิทธิ์สะดุ้งกลับไปอ่ะสำหรับมินครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
PTTEP ครับ
PTTEP นะครับ
ครับ
อ่านี่ก็เป็นไม่กี่ตัวนะครับที่นะครับ
ตรง
ไม่สนกระแสเขาเออ <laughs> เปิดเป็น doji ทิ้งไส้ไปข้างล่างเลยเห็นไหมซึ่งเป็นทรงที่สวยดีทรงนี้ครับเปิดกระโดดเลยนะครับเป็นก็น้ำมันก็จะเป็นไปตามแนวโน้มราคาน้ำมันจากทั้งสงครามจากอะไรที่จะแรงขึ้นในตอนนี้นะเพราะฉะนั้นแนวโน้มของเขาก็เลยสามารถที่จะสวนตลาดได้สำหรับ
ครับ
PTTEP งั้นเปิดแบบนี้ stop loss อยู่ไหน stop loss ไม่ต้องใช้ตรงนี้นะไม่ต้องละตรงนี้ก็มีการกลับตัวเรียบร้อย stop loss ก็อยู่ที่เนี่ยถ้าหลุดแนว gap ตรงนี้ผมว่าเริ่มชักจะไม่สวยนะใน gap ประมาณแต่แถวร้อยหกสิบหกบาทตรงนี้ครับหลุดมา cut ออกเลยครับ PTTEP นะครับส่วนแนวต้านแนวต้านนะครับแนวต้านก็ใกล้ๆนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทต้านใกล้ๆก่อนครับโซนนี้ถ้าผ่านไปได้จะมีแนวต้านในเอ่อสำคัญด้วยแนวต้านนี้นะครับหลุดไปได้ก็ใกล้ๆนิดเดียวมีแนวต้านใหญ่ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตรงนี้ครับสำหรับ PTTEP แต่มีโอกาสทะลุได้นะแนวต้านก็แต่เพียงแต่ว่าเดินตัวใหญ่อะเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่แรงมากในแต่ละวันสำหรับ PTTEP ครับ
กว่าจะ กว่าจะขยับนาน
ครับ อ่าใช่และขยับก็ในนี้จะเห็นทีเดียว
เยอะ
แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งวันนะยากมากยกเว้นว่ามีการถล่มท่งท่อน้ำมันกันแถวนู้นดูเดือดไอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ HMPRO ครับ
เช่นเดียวกัน
ลงมา
คือทรงแบบนี้มีเยอะวันนี้นะ
<chuckles>
HomePro เนี่ยลงมาลึกทำ new low แล้วก็จากนั้นนะครับนี่มีการทำ double bottom นะครับตาม pattern ที่สอนอยู่ในคอร์สเลยนะครับตรงโซน สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับทำ double bottom แล้วก็มี divergence แต่ว่าแม้จะมี hammer hammer ทิ้งไส้ไว้ยาวซึ่งเป็นสัญญาณว่าเตรียมจะขึ้นสัญญาณแบบนี้แต่เนื่องจากว่าเห็นไหมเขาโห อี เอ็ม เอ สิบมานานและจ่อต้านอยู่ตรงนี้นะครับต้องดู price พรุ่งนี้ว่า volume ที่ support มาพอสมควรตรงนี้ทำให้เขายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบได้ไหมซึ่งถ้ายืนได้ควรนะถ้าควรยืนได้สักให้เหนือสัก อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าขึ้นไปได้ก็คือสัก สิบสองจุดเจ็ด ขึ้นไปได้เป็นทรงการกลับตัวสวยเลยจะเป็นการกลับตัวตอนนี้แม้ว่ามี divergence แต่ยังไม่กลับตัวเช่นเดียวกันนะคือถ้าเข้าหลุด สิบเอ็ดจุดเก้า ต้อง cut ทีนี้บอกเพื่อนๆก่อนตรงนี้ว่าเวลาเราเล่นหุ้นส่วนล่างแบบนี้นะครับเวลาเจอ stop loss มันไม่ลึกมากและต้อง cut สูตรเล่นหุ้นแบบนี้ต้องทำใจยอมรับหนึ่งเรื่องว่าสิบตัวนะครับเล่นไปสิบรอบเนี่ยจะโดน stop loss ประมาณ เจ็ดแปด รอบมันจะเหลือแค่ สองสาม รอบที่รอดไปได้แล้วเวลา สองสาม รอบไปชุดนั้นจะต้องเป็นการถือระยะกลางยาวนิดเพื่อจะกิน อาร์ อาร์ ให้คุ้มนะครับแต่เวลาเขากลับตัวได้นะแต่ชุดนี้โดย price action ก็ยังไม่กลับตัวงั้นแนวต้านรออยู่ตรง low high ใกล้ๆก่อนแต่แถวโซน สิบสองจุดแปด ตรงนี้ครับสำหรับ HomePro ครับ ตัวต่อมาครับ
TRUBB ครับ
อ่า ทีรับทีรับทีรับไม่ค่อยเจอกันนานเหมือนกันทีรับนะมีอะไรน่าสนใจทีรับวันนี้ส่งกันมานะครับโอ้โหทีรับน่าสนใจโดดเด่นต่อเพื่อนเลยนะครับแบบนี้ใครที่เคยเรียนนะไหนขอตี trend line ให้ดูเลยนะครับคอร์สหุ้นพวกเราจะเห็นอย่างนี้ครับอ่า
ตรง
ลักษณะของหุ้นที่มันเป็นรุ่นอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าเปิดกระโดด breakout ครับคือ breakout ด้วยการเปิดกระโดดพูดง่ายๆ breakout downtrend line สำเร็จแล้วตัวนี้นะครับงั้นพอ breakout downtrend line สำเร็จเนี่ย stop loss นะครับจะอยู่ที่ตรงตรงนี้ควรจะวางไว้ตรง หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งลึก stop loss ถ้าตาม Dow Theory ตรงนี้นะครับลึกแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นผมเวลามัน breakout ผมจะไม่เล่น stop loss ตรง Dow Theory นะผมจะวางไว้ตรง gap ที่เราเปิดตรงนี้ครับแต่แถว หนึ่งจุดสามหก ถ้าลงมาปิด gap จะไม่สวยปิด gap ไม่พอมันจะลงมากลับมาอยู่ใน downtrend line อีกรอบมันจะไม่ไป การเปิดแบบนี้แล้วเปิดกระโดดต่อเริ่มเป็น runaway gap แบบนี้ครับเป็น runaway gap แต่เขาไปชนแนวต้าน หนึ่งจุดห้าห้า แนวต้านไม่พอเขาเป็นแนวต้านที่อยู่ใกล้กับตรงนี้พี่ด่านใหญ่เลย อี เอ็ม เอ สองร้อย เลยเพราะฉะนั้นใกล้ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วด้วยมาจากโซนล่างด้วยนั้นต้องระวังตรงแนวต้านมีสิทธิ์จะถูกเทขายประมาณแต่ละโซนสัก หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดห้าเก้า ประมาณนี้แนวต้านเขาใกล้ๆเลยตรงนี้นะครับถ้าเป็นแนวต้านที่นัยสำคัญมากก็ถ้าผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ จะเป็นแนวต้านด่านใหญ่รออยู่สำหรับทีรับส่วน stop loss ถ้าเข้าตอนนี้ผมแนะนำ stop loss ใช้ตรงโซนประมาณตรง gap นะครับแต่แถวประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นแนว แนวของ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ด้วยครับตรงนี้ครับถ้าหลุดตรงนี้หลุด แปดสิบเก้า แล้วลงมาปิด gap ด้วยควรจะปล่อยก่อนสำหรับทีรับนะครับเออโทษเมื่อกี้บอกตัวเลขผิดไปนะแนว stop loss ควรจะเป็น หนึ่งจุดสามหก ครับ หนึ่งจุดสามหก ที่ลงมาปิด gap ตรงนี้ครับสำหรับทีรับครับส่วนแบบนี้แบบทรง breakout ซึ่งก็จะมีอยู่ในคอร์สเรียนเช่นกันว่าจังหวะ breakout แล้วพอ breakout แล้วถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุด low แล้วเริ่มกลับตัวจังหวะนั้นสวยที่จะเข้าครับแต่ stop loss ตอนนี้เราบอกแม้จะ หนึ่งจุดสามหก ผมก็มองว่าลึกอยู่นะ stop loss นะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดสามหก เนี่ยยังยังยังลึกนะรู้สึกใช่ไหม
ครับ
ไปครับไปดูแล้วกันว่าถ้า stop loss บางคนก็บอกว่าพอรับได้เพราะทรงมันมาเป็นเทรนและมีสิทธิ์ไปได้ก็จะเสี่ยงแต่ stop loss ก็ต้องต้องทำตามวินัยนะพอหลุดปั๊บเดี๋ยวจะกลายเป็นดอยนะครับมีตัวอื่นไหมครับ
มี โอ อาร์ สักตัวไหมครับ
โอ อาร์ เป็นยังไง โอ อาร์ เนี่ยมี divergence นะครับมี divergence แล้วก็ break out down trend line ได้แล้วด้วยนะครับถ้าเห็นภาพเนี่ยครับย่อลงมายังเป็น higher low นะครับขึ้นไปปั๊บชุดนี้เนี่ยขึ้นแล้วก็มีการย่อวันหนึ่งมีทรงกลับตัวบวกกับดูลักษณะออกทรงจะเป็น inverse head and shoulder ด้วยการย่อเป็น higher low ด้วยชุดนี้นะครับย่อเป็น higher low วันวันพรุ่งนี้มีโอกาสไหมที่จะเด้งต่อได้มีโอกาสนะมีโอกาสนะครับตรงนี้ขอดู time frame ชั่วโมงนะครับ
เกือบหลุดราคา ไอ พี โอ
ครับ ใน time frame ชั่วโมงนะครับมีลักษณะของ hidden divergence มีโอกาสเด้งได้แต่ว่าแนวต้านยังใกล้ๆมีเยอะนะตั้งแต่โซน สิบแปดจุดแปด นะครับจนถึงกระทั่งแนวต้านตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ประมาณแถวๆสิบเก้า บาทตรงนี้ครับแนวต้านใกล้ๆไปไม่ไกลมากครับเด้งก็ไม่ไกลตอนนี้นะครับยกเว้นพวกสายพื้นฐานจะเก็บกันยาวๆก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะลงมาเยอะนะแต่โอ
ใช่ครับ
อาร์
คือเขา ไอ พี โอรอบสองแล้ว
เอ่อ เออ <laughs> ได้ ไอ พี โอ อีกรอบ
เออ
stop loss stop loss ของเขาถ้าเข้านะ stop loss ตรงนี้อย่าหลุดนะ สิบเจ็ดจุดหก มี double top ไว้ตรง low ซึ่งเป็น low ใหม่ด้วย new low ด้วย low น่าจะ low ตัวนี้เป็น low ที่ต่ำกว่า ไอ พี โอ ด้วยใช่ไหม
ต่ำกว่าครับ ไอ พี โอ สิบแปด
เออแล้วก็มี oversold มี divergence ด้วย ก็ดูกันว่ากลับตัวแล้วจะเป็นเทรนได้ไหมชุดนี้ เพราะว่าเนี่ยกลับตัวผ่าน อี เอ็ม เอ แรกก่อน อี เอ็ม เอ สิบ ย่อลงมาหลังจากเจอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครั้งนี้ถ้าสามารถเบรกผ่านไปชนไปทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ โอ อาร์ ครับ ส่วนแนวต้านครับ แนวต้าน low high ตรงนี้ครับ แนวต้านใกล้ๆก่อนประมาณโซนเหลือสัก สิบเก้าจุดสอง แนวต้านครับแบบนี้ครับงั้นวันนี้ก็เพื่อนๆหลายคนถ้าทำตามกลยุทธ์คือสงวนเงินสดรอไว้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเก็บในช่วงเย็นๆก็จะมีบางตัวที่เก็บรอเด้งได้อยู่เพราะลง oversold เยอะมีสิทธิ์ที่จะเด้งได้ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้สำหรับตรงตลาดแบบนี้ แต่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งหวังสูงนะกำไรนิดกำไรหน่อยปล่อยก่อนดีกว่า ถ้าคุ้มค่าค่าปีแล้วนะไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เอาก่อนเลย <laughs> ยังยังยังหวังมองไกลๆอะไรไม่ได้สำหรับเซ็ตในตอนนี้ส่วนเพื่อนๆที่สงสัยว่าหุ้นทรงที่ถืออยู่ตัวนี้จะดอยอยู่หรือเก็บของรออยู่มีโอกาสแนวโน้มจะไปทางไหนสามารถทิ้งในคอมเมนต์ได้ครับแล้วเราจะมาตอบให้ในคลิปถัดๆไปครับ
อ่าครับ ใครที่อยากจะเรียนนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องคอร์สเรียนก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะ อันเนี้ย
นะครับเป็นคอร์สราคาพิเศษนะครับช่วยๆกันในช่วงที่มันตลาดเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
นะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ